ในเกม Roblox map Blox Fruits กันอีกแล้วนะ เราจะมาฟาร์มผล phoenix ต่อเลย ต่อจาก EP 1 เป็น EP 2เคตีได้ ขึ้นเยอะอยู่เลย มั้งนะ เยอะเยอะเยอะมั้งนะ ได้ โอเค 80 แล้วเหลืออีก 9คุยลืมเปิดฮาคิ อุ้ย โอ้ พลาดอีกแล้ว เรายังไม่มี skill 3ต้องใช้เผา3เผา3ไปก่อน อุ้ยกด เกือบตาย กดคิว ชาร์จแป๊บ ตลอดแล้วนะ ชาร์จ เฮ้ยทำไมเนี่ยฮะทำไม ต้องตีพาตลอดเลยดาบนี่ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ไม่ใช่ผล สายลูกเกียร์ จุกจุกเลย ไม่มี skill ระยะไกลด้วย ชื่อ กีตาร์บูไปก่อน เอากีตาร์บูไปก่อน อ๋อลืมไปเราอัพ หมัดไอ้นี่เต็มนี่หว่าแต่ดาบไม่เต็ม ก็ว่าเลยทำไมดาบมันเบาจัง ต้องใช้กีตาร์บุ๊กตีไปก่อน มัด โอ้ตีอย่างไวอ่ะ อู้หู จมน้ำตาย ตายโคตร อะไรเนี่ย ฮะ ขึ้นมาอยู่ได้ไง ดาบนี่เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนเปลี่ยนแน่ดาบนะ โอเคได้ละ ไหนลองดูหน่อยสิ มันเก่งแค่ไหนเชียว มา อีกสักชุด ขออีกสักชุดหนึ่ง เอื้อ อีกสักชุดหนึ่งก็ตายละ ถ้าเลือด1,000แล้วมันจะตีทีละ1,000ชุดหนึ่ง1,000มา ให้เหลือ1,000พอ เราไม่ใส่ฮาคีนี่หว่า วันนี้จะได้ทดลองไหม ประมาณ2,000พอ
ไอ้กูมี รูปยัง
โอเคประมาณนี้พอละเอ้ยกดผิด มา โอเค มานี้พอละ ชืบ มันมีอะไรอ่ะ เห็นมีอะไรเลย อย่าบอกนะต้องกดค้างอ่ะ โอ้โหแลกกับพลังงานที่ลดเป็นวา ชืบ นี่คือพลังที่เสียมานาเป็นอย่างมาก ซึ่งสกิลต่อไปใช้เท่าไหร่ ใช้มาเท่าไหร่อะดูหน่อย ใช้มาเท่าไหร่160โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้แหละ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แหละบ๊ายบาย รอ part 3ต่อไป ดูซิจะเหมือนผลพาหรือเปล่า